ครับวันนี้มาพบกับผมอ้วน Fat Bike Shop อีกเช่นเคยนะครับ นี้ผมมีสุดหล่อทัวริ่งนะครับ CB ห้าร้อย เอ็กซ์ นะครับ ปี สองพันสิบสี่ นะครับ จดทะเบียนปี สองพันสิบห้า นะครับ คันนี้สภาพสวยมากนะครับ หล่อๆเลยนะครับ แต่งเต็มนะครับ คันนี้เลขไมล์วิ่งไปเพียง สามหมื่นสามพัน โลนะครับ เครื่องเดิมๆนะครับ ไม่เคยแกะนะครับ เครื่องสวยๆนะครับ แข้งสวยๆ รถเดิมหมดนะครับ มีแต่งหล่อๆเฉยๆนะครับผม ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ มี crash bar ให้แล้วนะครับ มีริ้วรอยนะครับ แต่ไม่มีล้มไม่มีชนนะครับ มีริ้วรอยตามการใช้งานเฉยๆนะครับ ชุดสีสวยนะครับ สีสวยเลย มีแค่รอยขนแมวรอยขีดข่วนนิดหน่อยนะครับ แต่ไม่มีบุบไม่มีถลอกไม่มีล้มแน่นอนครับ พวกรอยที่กาดแฮนด์นี่คือเป็นแบบ ร่องรอยการ การผจญภัยนะครับ ในเมืองนะครับ เบียดกับ ซอกแซกเบียดรถเมล์รถยนต์อะไรพวกนี้นะครับ แต่ไม่มีล้มไม่มีชนนะครับ ถังสวยๆนะครับ เครื่องเดิมๆแห้งๆนะครับ เครื่องเงียบมากนะครับ ผมเทสขี่ทางไกลเรียบร้อยแล้วนะครับ เรียกว่าคันนี้เอาไปพร้อมใช้ได้เลยนะครับ โซ่สเตอร์ยังใหม่ๆนะครับ ยังใสๆเลยครับ ยางหน้าหลังยังใหม่นะครับ ดอกยังเต็มครับ ใช้ได้อีกยาวครับ นะครับ ขนยางยังไม่ยังไม่หลุดครับ สภาพพร้อมใช้งานมากนะครับ ภาษีปีหกสี่นะครับ กันยายนนะครับ ลองมาสตาร์ทฟังเสียงเครื่องนะครับ พัดลมทำงานปกตินะครับ เมื่อกี้ได้ยินเสียงพัดลมใช่ไหมครับ ผมเพิ่งขี่มานะครับ ใช้งานได้แน่นอนนะครับ นี้ระบบไฟหน้าโปรเจคเตอร์นี่เปิดปิดได้นะครับ นี่ครับ เปิดปิดได้นะครับ เปลี่ยนสีได้ด้วยนะครับ อ่า จ้าบมากครับ อาจจะปิดไว้ก่อนนะครับ เปลืองไฟครับ ฟังเสียงเครื่องนะครับ เครื่องเงียบมากนะครับ เจ้าของค่อนข้างดูแลดีนะครับ เนี่ยครับ สวิงอาร์มยังใสๆอยู่เลยนะครับ รถค่อนข้างใสนะครับ เครื่องยังใสๆเลยครับ แสดงถึงการดูแลรักษาที่ดีนะครับ เจ้าของใช้น้ำมันเครื่องอย่างดีตลอดนะครับ เช็คระยะตลอดนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องนะครับ เครื่องเงียบครับ เครื่องดีเลยครับผม ก็ของแต่งก็จะมีพวกพักเท้าเนี่ยนะครับ เอช ทู ซี นะครับผม กันรอยถังโตกิฟ เอช ทู ซี นะครับผม balance โช้คนะครับ เอช ทู ซี นะครับ ของแต่งก็ค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ยังไงสนใจติดต่อมานะครับ ใครที่หารถใช้งานอยู่หารถออกทริปนะครับ บอกเลยว่าคันนี้คุ้มมากนะครับ ใครที่เข้ามาชมแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ของเรามีบริการส่งต่างจังหวัดนะครับ หนึ่งถึงสอง วันถึงหน้าบ้านนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ท่านใดสนใจไงติดต่อมานะครับ ผมขายไม่แพงนะครับ คันนี้ก็แปดหมื่นกว่าบาทนะครับผม ประหยัดกว่าซื้อรถใหม่นะครับ สองแสนนะครับ บอกเลยว่าคุ้มมากนะครับ ก็ยังไงติดต่อมานะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ